นี่ก็มุ่งหน้าไปสด๊กก๊อกธมนะฮะอ่านถูกป่ะไม่รู้ เส้นทางก็จะ เปลี่ยวๆประมาณนี้เลย เหลืออีก สามจุดเจ็ด กิโลเลี้ยวซ้าย อ่ะเดี๋ยวไปเจอกัน ด้านในเลยแล้วกัน เรียบร้อยครับมาถึงแล้วฝนตกนะฮะ ฝนตกแล้ว ผมก็จะไม่หยุดถ่ายนะครับเพราะว่าโทรศัพท์กันน้ำได้นะฮะ ลุยครับผมมากับผมต้องลุยฮะ บริเวณด้านหน้านี้คือ ทำใหม่หมดเลยนะครับ ทำใหม่หมดเลยนะฮะ ฝนตกเม็ดใหญ่ด้วย นะฮะ ว่าตอนแรกนะครับเข้ามาจากทางด้านนี้นะฮะ เข้ามาทางด้านนี้ ฝนก็ตกเป็นหย่อมๆนะครับ เดี๋ยวขาออกมาว่าจะ เข้า ศูนย์บริการข้อมูลนะฮะ แต่ตอนนี้ก็ เราต้องวัดอุณหภูมิก่อนใช่ไหมครับวัดอุณหภูมิก่อนนะครับ โอเคครับผ่านนะฮะ อ่าทำตามเงื่อนไขนะฮะมาตรการ ครับผม นี่ก็ ประวัติอุทยานนะครับคร่าวๆ เดี๋ยวเดินลุยฝนไปดูข้างในกันเลยดีกว่า เดี๋ยวก็จะไปโฟกัสจุดสำคัญเลยนะฮะเพราะว่า ตอนขับรถมาเนี่ย คือ พื้นที่แบบกว้างมาก ใหญ่มากนะฮะ ต้องลองมาเอง ผมก็จะเดินตามเส้นทางหลักไป หาจุดปราสาทเลย นะครับ เมื่อกี้นะครับเดินมาจากทางด้านนั้นนะครับคือทางเข้านะฮะ เดินมาจากด้านทางเข้า แล้วก็มาถึงบริเวณ อันนี้คือด้านซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายมือของผม อันนี้จะเป็นด้านขวามือนะฮะ ขวามือนะครับอันนี้ด้านขวามือ ผมจะเดินไปทางซ้ายมือก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนักเรียนมาก็จะ เก็บภาพไม่สวยนะฮะ นี่คือด้าน ซ้ายมือผม ต่อครับนี่ผมปรับเลนส์วายนะฮะ เดี๋ยวแพนรอบด้านซ้ายก่อนนะฮะ ด้านขวา เป็นการเรียงหินนะครับ สมัยโบราณนะครับ คือแบบ โอ้โห ก้อนใหญ่ๆคือหนักนะ ก็จะมี กล้องวงจรปิดด้วยนะครับ เพื่อเอาไว้ดูความเรียบร้อยบริเวณรอบๆนะครับ ของปราสาท ที่นี่นะครับ เพิ่งเห็นตู้กล้องวงจรปิด ซ้ายขวาเป็นเหมือนกันนะฮะ นี่ผมเก็บเป็นมุมวายนะครับ เพราะว่าจะได้เก็บกว้างๆเลย เพราะพื้นที่ด้านในก็ ใหญ่อยู่นะฮะ เป็นโบราณวัตถุที่แบบสวย ต้องมาเห็นกับตานะฮะ เห็นกับตา ที่ผมถ่ายนี่คือ ตาผมเห็นแบบไหนผมถ่ายแบบนั้นนะครับ ส่วนประวัติอะไรเดี๋ยวผมจะ คัดลอกมาวางไว้ใน ในใต้วิดีโอนะฮะ ลองไปคลิกอ่านดูนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมออกไปด้านนอก เก็บบริเวณด้านนอกต่อนะฮะ อันนี้ก็มีผู้คนเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็จะเก็บบริเวณรอบๆนี้นะฮะ เดี๋ยวเดินวนเลย รอบๆเหมือนเป็นคูน้ำนะครับ คือแบบ โอเคเลย เหมือนเป็นจุด ยุทธศาสตร์หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ อันนี้คือผมมั่วเองนะฮะ อย่าดราม่านะ ผมมั่วเอง บ่ายสองแล้ว อันนี้พาเดินรอบๆเลย นะครับ ใครท่านใดนะครับที่เข้ามาดูคลิปผมก็ ค่อนข้างจะละเอียดมากๆนะฮะ หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ สำหรับผมแล้วผมว่า ก็ละเอียดอยู่แหละ ด้านขวามือผมมีเหมือนเป็นทางออกอะ เดี๋ยวขอไปดูหน่อยแล้วกันนะฮะ สงสัยเยอะเหลือเกินผมเนี่ย อ๋อ ก็เป็นถนนนะครับที่ผมขับรถเข้ามานะฮะ ด้านนอก ก็มีรั้วอ้อมๆอยู่ อากาศคงไม่ร่องร้อนมากเหมือนเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ร้อนจนโทรศัพท์น็อกเลยอะ ขึ้นเตือนเลยอะว่า ทำให้เครื่องเย็นก่อน ก็จะสั่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าใช้ไม้ซิลฟี่ธรรมดาในการถือถ่ายนะฮะ เพราะว่าตอนคืนน่าจะสวย บวกกับน่ากลัวนิดๆนะฮะ เมื่อตะกี้นะครับ ผมไปจากฝั่ง ไปฝั่งนี้มานะฮะ ไปฝั่งนี้มา แล้วก็ ถ่ายทำเสร็จพอดีนะครับ แล้วก็นักเรียนก็เพิ่งเดินไปด้านในนะฮะ ซึ่งเป็นความบังเอิญที่แบบ พอดีมากนะครับ ตอนที่ผมเข้าไปถ่ายทำไม่มีคนเลย โชคดีมาก เพราะฝนตกนะครับ ก็เลย หนีกันเข้าร่มไป แต่ผมเดินลุยเข้ามานะฮะ แล้วฝนก็หยุดตก ก็คือโชคดีมาก อ่ะ ผมจะมาอีกฝั่งนึงนะฮะ คือฝั่งด้านขวาผมนะฮะ ถ้าเกิดเดินมาจากทางฝั่งนี้ใช่ไหม ก็จะเป็นด้านขวามือนะฮะ ตรงนี้ ไม่รู้คืออะไร ไปดูกัน ระหว่างนี้ก็ ขอจบคลิปนี้นะครับ ปราสาทสด๊กก๊อกธม อ่านถูกป่ะไม่รู้นะฮะ ไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้านะฮะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ โอเคฮะ สวัสดีครับ คือศูนย์บริการข้อมูลนะฮะ ยังไม่เปิดเป็นทางการนะครับ เมื่อกี้ก็เกือบได้เข้าไปถ่ายทำแล้ว ดีแล้วมีเจ้าที่บอกว่า ยังไม่เปิดนะฮะ งั้นผมเข้าไปแล้ว